10 อันดับสาเหตุการตุยของคนไทยใครเดาออกมั้งครับ นี่เลยครับ อันดับ 1 ยาวนานมากว่า 20 ปี มะเร็งครับ แล้วมะเร็งอะไรทำให้คนไทยตุยมากที่สุด เฉลยครับ มะเร็งตับทำไมคนถึงเป็นมะเร็งตับเยอะขนาดนี้ ตับเนี่ยเป็นเหมือนโรงงานในร่างกายของเรานะครับ หน้าที่เขาเยอะมากครับ 500 กว่าอย่าง ถือเป็น1ใน5 vital organ ของเรา ซึ่งเป็นกลุ่มอวัยวะที่ถ้ามันพังอ่ะ เราต้องตุยเท่านั้นครับ ทุกคนรู้ไหมว่าทุกอย่างที่เราทานแล้วดูดซึมเข้าไปในร่างกายเนี่ยสุดท้ายต้องไปผ่านตับทั้งหมดเลย ตับเขาก็จะกรองเชื้อโรคกรองสารพิษ เช่นยา เช่นแอลกอฮอล์เนี่ยครับออกจากเลือด แล้วก็เปลี่ยนสารพิษพวกนี้ให้อยู่ในฟอร์มที่เราจะขับถ่ายออกมาได้ เช่น เป็นน้ำดี เป็นยูเรียอย่างเงี้ยนะครับ ด้วยความที่ตับมันสู้จังๆกับสารพิษตลอดเวลาเนี่ยก็จะมีเซลล์ตับโดนทำลายไปเรื่อยๆครับ คนที่มีความเครียดเยอะนอนน้อยก็เหมือนกันนะ เขาจะเกิดอนุมูลอิสระขึ้นมากมายเลยนะทำลายตับเยอะมากเช่นกันครับ ที่แย่กว่านั้นคือเซลล์บางเซลล์มันก่อกบฏอ่ะ มัน turn เป็นมะเร็งตับขึ้นมา สุดท้ายเนี่ยตับก็จะวายครับ ถ้าตับเสียไปแล้วอะไรพังตามบ้าง ก็ไอ้500กว่าอย่างที่ตับทำนั่นแหละครับ ทั้งการกำจัดของเสียทั้งหมด การดูดซึมวิตามินที่สำคัญสำคัญ การแข็งตัวของเลือด balance น้ำตาลในร่างกายพังหมดครับ เห็นไหมถ้าตับไม่ไหวยังไงเราก็ตุย ดังนั้นต้องดูแลตับดีๆนะ เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องดื่มที่อุดมไปด้วยวิตามินช่วยปรับปรุงการทำงานของตับ และก็ป้องกันความเสียหายของตับครับ ช่วยกำจัดสารพิษที่คั่งค้างในร่างกาย โดยเฉพาะอะซิตัลดีไฮด์เจ้าตัวนี้เป็นตัวหลักที่ทำให้เราเมาค้างครับ นอกจากนั้นเขายังใส่กลูโคโรโนแลคโตนด้วยนะ ก็จะช่วยล้างสารพิษได้ แล้วก็เป็นสารให้พลังงานด้วยครับทำให้ตื่นตัว กลไกก็คือทำให้ร่างกายเนี่ยนำเอาน้ำตาลมาใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อันนี้จะดีกว่าการที่เราทานคาเฟอีนเดียวๆนะครับ เพราะพอมันหมดฤทธิ์คาเฟอีนไปแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้สึกยมครับ และสุดท้ายครับเขามีเคอร์คูมินอยด์ด้วย เป็นสารสกัดจากขมิ้นชันรู้จักไหม เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เก่งมากครับ ช่วยล้างสารพิษ ช่วยบำรุงตับ ช่วยลดการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ด้วยนะครับไหนใครไม่ค่อยได้พักตับบ้างเนี่ย ยอมรับมาซะดีๆเลยนะ พักบ้างนะ สนับสนุนความรู้สุขภาพโดยเครื่องดื่มคันโซคูณ2จากคาราบาวครับ